สองงามนะ
อ๋อครับผมแมงมุมเขียนเลขให้ที่แขนย่าครับพี่ซีครับ
นั่งไหวยาอยู่แมงมุมงับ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 มาเกียกแป้งมันออกหลอก
อืม ครับ
เบิ่งแน่อยากเห็นบ่เคยจุดจักเที่ย
โอ้ครับผมอันทูบตัวเลขนี่บ่เจ๊
แม่นก็เลยจุดให้เขาเขาอยากจุดหลายจุดสันซ่าว่าซั่นจุดไป
อืม เออ ครับ
นั่นเดี๋ยวยังยั่งอยู่น่ะ
อ๋อทูบอ่ะ
เอ
เอาแล้วเป็นยาเฮาบ่ให้ติ
อย่าก็เป็นแมงมุมเขียนให้แล้วมื้อเช้านี่รูปหน้าผาก
เอ้า
ก็มีรูปอยู่รูปหน้าผากก็รูปไปแล้ว
เอ้า ติ
ชัดก็ยังนี่ดอก
อืมฝันนี่บ่ฝันเลยบ่เจ๊
บ่ฝัน
แม่นบ่บ่เจ๊ลืมบ่เนาะ
มีแต่เห็นผู้ใหญ่ๆนุ่งเสื้อแบบ สีว่าน้ำตาลก็บ่น้ำตาล
อือ
สีคือกระเป๋าแฟ้มพอใบนี่
โอ
ยังบอกเขียวๆก็นั่นไง
้ ออก
ผู้ใหญ่ๆย่างเข้าไปในนี่ มันสิเป็นบ้านเลขที่168นะ
โอ้
ก็มาออกดีแต่ลาว
ติ
บ่ 3 4 5ลาวแล้วบ่อัน 68เออ
โอ้ เออ ว่างหันกะเมื่อคืนนี่ก็ออกบ่ อืม1 1 1 6
1689อีหยัง
198
เออ
อืม
หามัน 8668 8668อยู่ศาสตร์นั้นมา 3 4จันทร์พุธศุกร์แล้ว
เออ อืม โอ้ เข้าเต็มๆเมื่อคืนนี่เนาะอืมสามตัว
แม่ ก็เลยคิดว่ามันสิเป็นบ้านเลขที่บ่หรือจั่งใดเสี่ยงก็บ่เข้าแต่ว่าเสี่ยงสามตัวอัน
อืม ครับ
แต่ว่าทันเสี่ยง560เดะ
เออ
เบิ่งมื้อแลงซื้อลอตเตอรี่ได้ 560 ได้ 760แต้มหน้าผากมื้อเช้า
เอาได้ มาใส่เจ้ 560 โอ้เลขแต่หน้าผากเจ้อืม
จ้า
โอ้
ถ้านั่งลงมันปวดแอว
เออ ปวดเอวปวดขาพุ่นแล้วเจ้อืม
เออ
ยับลงจักหน่อยครับอยู่ซี่ครับเดี๋ยวสิให้เจ้เว้าสู่แมงมุมเขียนเป็นเลขตัวใดเจ้
ก็ถ่ายรูปไว้ให้อยู่แต่ข้อยเห็น
อืม
เป็นเลข นี่แหมพ่อไหวแมงมุมดีนี่เขียนมื้อเช้าแมงมุมดีเป็นตัวเป็นผู้เขียน
อืม
แขนยาไหม
อยู่แขน
นี่
บ่เป็นวิดีโอติกี้เป็นภาพนิ่งติ
โอ้ยข้อยก็ถ่ายภาพนิ่งแล้วไว้
อืม อยู่แขนน่ะเป็นเลขหยังน้อบัดน่ะ
เบิ่งวิดีโอชัดไหม ไปส่องอยู่หญ้าใหม่ก็ได้ตั่ว
เอาเป็นเลขหยังล่ะเจ้
โอ้มีคนมาลูบทับแล้ว
17ติ
นั่นล่ะเขาก็ว่าเขาเห็น17 เด็กน้อยเออ
เออ17 อีหลีแล้วนะ
เด็กน้อยเขาว่าเขาเห็น17
อืม17งามๆ
มีหานำบ่
บ่เห็นแต่สองตัวเจ้
เด้อ
เออ17สองตัว
เชื่อพ่อไหวเด้อค่ะพ่อไหวเบิ่งหญ้าแม่นๆเด้
แล้ว17ล่ะเจ้
พ่อไหวยามพ่อไหวเห็นหญ้ากันบ่เราออกตับดีๆ
อืม
คันเลาบ่ซื้อ
อืม คันซื้อนำบ่แม่นโลกว่าติเจ้เอา FC เบิ่งเอาครับ FC ครับ อยู่
แมงมุมเด้นี่เขียนแต่มื้อเช้านี่ค่ะ
เออ
ตอนสิไหว้ตอนพากันนั่งไหว้แมงมุมก็เฮ็ดงับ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 มันก็เป็นตัวเลข
อยู่นึ ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับ
บ่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เพราะว่าตอนแมงมุมเฮ็ดนั่นพากันไหว้อยู่พากันนั่งไหว้อยู่
อยู่แขนเด้อครับ FC ครับ
อยู่แขนย่าล่ะ
อยู่แขนย่าหั่นเห็นเป็น17ดำๆเด้อครับ
แขนย่าอยู่เลาะไหล่หมู่นั่น
เออ
มันเขียนสองจุดหม้องจุดหนึ่งอยู่เลาะไหล่ย่าน่ะแล้วก็แขนอยู่แขน
27ครับเออ17ครับ FC ครับ เห็นตัวเดียว แต่ว่า FC ที่เห็นตัวใดก็ขึ้นอยู่กับสายตา FC เด้อครับเด้อแคปหน้าจอไว้มืดแล้วเจ้
จ้ะ
มืดแล้ว แมงมุมเขียนว่าติเจ้
แมงมุม ตัวบ่ใหญ่เด้
ครับ ตัวน้อยๆ
ตัวน้อยๆอันเขียนจนว่าเขียกแป้งแป้งม้วนออกลอก
เออ
ผู้อื่นเขาถ่ายเขาได้วิดีโออยู่แต่ข่อยบ่ได้วิดีโอข่อยคานั่งไหว้ย่านะ
<laughs>
ข่อยเลยบอกเขาว่าสูๆเบิ่งแมงมุมเขียนเลขอยู่ย่าหั่น
เออ
เขียนงับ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 แล้วมันก็เป็นเลขที่แรกมันบ่เป็นเลขได้หนีอยู่แขน
เออ
จะบอกว่าคือ417คือข่อยว่า
ฮะ บ่เห็นสีเลยเจ้
แขนไหม นี่ไหมนี่ไหม
เอา
417หรือ427
เจ้เห็นเป็น427
417หรือ427เนี่ย
เอา FC เห็นบ่ครับ
แขนเลย
เอออยู่แขนนั่นน่ะเจ้
แขนยา นั่นล่ะ
เห็นอยู่แขนนั่นล่ะ โอ้ย17จักว่า FC เห็นตัวใดก็เอาเด้อครับเด้อแต่ว่าเจ้เห็นเป็น 417 เนาะครับเนาะ
เนาะ เสียตาเจ้าของ
เออ
ข้อยเห็น417 427นี่ล่ะ
เออ
สี่เป็นสองหลายกว่าสองงามนะ
417และ 427 อ๋อครับผม แมงมุมเขียนเลขให้ที่แขนย่าครับ FC ครับ
นั่งไหว้ย่าอยู่แมงมุมงับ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 มาเจียกแป้งมันออกหลอกมา
ครับ417 427ว่าติเจ้
เด็กน้อยผู้อื่น แม่น
อยู่ในบ่อน้ำเนาะครับเนาะเลขตัวเดียวกันกับอยู่
โอ้ยมืดตึกเลย
แขนยาครับ เพราะว่ามันมืดมันบ่มีไฟส่องลงไปแต่ว่าเห็นเลข4นี่ชัดๆเนาะเจ้เนาะ
แม่น
เลข4นี่ชัดดีขนาดครับ FC ครับอันอยู่ไสก็เจ้เลขธูป
นั่นเด้กระถางมันก็อันข่อยถ่ายรูปไว้ก็มีนี่เอ้า
เนี่ย นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งภาพเพิ่นเบิ่งพุ่นเจ้
ไปเบิ่งกันนะ
เอา FC ครับเบิ่งเลขธูป ของเจ้ จะเข้าเด้อครับเด้อ FC ครับขอเวลาจักหน่อย เลขธูป ว้าถูกครับ FC ครับ มื้อนี้มีเลขธูปพร้อมครับ FC ครับ 059ครับ FC ครับ เลขธูป059เด้อครับเด้อ สามตัว 059 ครับ โอ้ ที่แรกว่ามัน55บ่แม่นครับ เป็น59ครับ FC ครับ เลขธูป059นะครับเนาะ แล้วก็อยู่องค์ย่า อันนี้เลขธูปพร้อมครับ 059ครับ FC ครับ แต่ว่าเกว่า 056บ่ 560 460ครับ FC ครับ เดี๋ยวไปฟังเกเพิ่นบอกอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ เลขธูปอยู่บ้านเจ๊ตุ๊กครับ FC ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ เลขธูปพร้อม เลขอยู่แขนย่าพร้อม เลขอยู่หน้าผากพร้อมเนาะครับเนาะ ชัดเจนครับ 059ครับ FC ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งย่าครับ FC ครับ เบิ่งย่าจะเข้านะครับ FC ส่องครับ FC ครับ เพิ่นว่าเจ้ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ฝันว่าซั่น เอา อธิษฐานเอาเด้อครับเด้อ บัดนี้ พามา <coughs> อธิษฐานเอาแล้วครับ เห็นตัวใดก็เคาะแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับ แคปหน้าจอไว้แล้วก็เอาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ขอย่ามื้อแลงนี่ครับ FC ครับ ตอนเช้าตอนเย็นครับ ให้ FC ซองเบิ่งย่า ถ้าอธิษฐานเอาเด้อครับเด้อ FC ครับ ซองย่าก็ เอา FC ครับ เลขธูป059 แต่ว่าเลขอยู่หน้าผากเจ้ 060 เอ้ย 560 เป็นเลขตัวเดียวกันครับ FC ครับ เลขระหว่างเลขอยู่ธูปกับเลขอยู่หน้าผากเจ้เนาะครับเนาะ แต่ว่าเลขอยู่แขนย่าครับ FC ครับ 417 427 เลขอยู่ในบ่อน้ำหน้าปู่ครับ FC ครับ บ่ 41 กับ 42 ว่าซั่นครับ FC ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับ จดไว้พร้อมนะครับเนาะ มาแปลกแต่ว่าเจ้บ่ฝันนี่ติบาดนี้ ปู่เพิ่นสิมาให้ตัวใดเนาะ นิ่งๆ นี่เนาะ
นี่แม่บ่น่ะ ปู่นี่ เจ้าสิบ่เห็น เจ้าเห็นแต่สี่ตัวเดียว
เห็นสี่ตัวเดียวเจ้
แต่สี่งามๆ เนาะ
สี่งามๆ นั่นน่ะ สี่ตัวเดียวครับ FC ขาวๆ อันน่ะ
อันนี้ใน
เออ นั่นน่ะเจ้ โอ้ย งามขนาด
ในบ่อ
เออ อยู่ในบ่อเด้อครับเด้อ FC ครับ มันคือเหลี่ยมจังได๋เจ้ เห็นบ่เนาะ FC ครับ เออ นะครับ FC ขาวๆ นะครับ FC ครับ เป็นสี่ แต่ว่าเป็นขาวๆ วงๆ กลมๆ หั่น กับมีแสง แสงอีหยังนะเจ้ครับ เหลี่ยมๆ
ยุ่มให้เบิ่งก่อนว่ามันเป็นจังใด เอานี่ นี่
เออ ครับ นี่
ถ่ายลงไป
ปากบ่อครับ FC ครับ ถ่ายลงไปปุ๊บ น้ำอยู่เลิกๆ พุ่นบาดนี้ สูดมาทางนี้นะเจ้ เออ สูดอีก เอ้า นะครับ โอ้ย วงกลมสิกะ 40 เท่านั้นแหล้ว
แต่เบิ่งด้วยตาเปล่าน่ะ มันเป็น 41 บ่ 41 ก็ 42
ขาวๆ 41 แท้ๆ เอา 4 แท้ๆ
4
ครับผม สรุปตัวเลขให้ครับ FC ครับ เลขมื้อนี้เนาะครับเนาะ 560 417 427 059 4142 ครับ FC ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ เด้อ ไผเห็นอยู่ในอันบ่อน้ำหน้าปูนก็คือเลข 4 ชัดเจนนะครับ ขาวงามปานหยังนะครับเนาะ มักกะจัด ขัดกะผ่านครับ มักชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ FC ครับ สวัสดีครับ